สวัสดีครับแซมมีรถดูดจองไมน้อยมาแนะนำอีกแล้วเป็นอัลติส 1.6G ปี2018นะครับเลขไมน้อยมากๆครับเลขไม้50,003เท่านั้นนะครับเพิ่งดูดจองวันนี้นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนี่ลูกค้าดูทะเบียนจำไว้ดีๆนะครับ8670นะครับเดี๋ยวแซมพามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับวันนี้ นี่มีมาพร้อมกับเซนเซอร์หลังนะครับ 1.6G ครับมาเปิดท้ายให้ดูนะครับนี่ด้านท้ายมาดูในส่วนของน็อตตัวกันชนก่อนเห็นไหมครับดำสนิทนะครับไม่มีรอยถลอกของน็อตนะครับด้านขวาเช่นกันนะดูเม็ดอาร์คนะครับนี่นี่ดูเม็ดนี่นี่จากโรงงานจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายก็คือจะเป็นหน้าตาเหมือนด้านขวานะครับนี่นะครับเม็ดมาดูน็อตฝากระโปรงท้ายเห็นไหมครับเรียบเรียบเนียนเนียนครับด้านขวาบ้างนี่เนียนเยนเียนครับมามาดูในส่วนของตัวล้ออะไหล่บ้างนะครับยังอยู่ครบนะครับแล้วก็แถบตัวนี้นี่จากโรงงานนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ในส่วนของภายในเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีเทาแบบนี้ปกตินะครับสีเทาด้าน,นๆนะครับแล้วก็รอยนี่คือจากโรงงานนะครับปกติท้ายเดิมครับคันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากทกสนะครับยางแซมตรวจสอบให้แล้วนะครับเป็นยางปี2021นะครับนี นี่ครับสัปดาห์ที่12ปี21นะครับก็ใช้ได้อีกยาวๆนี่ดูยังอยู่ลึกๆอยู่นะครับยางขอบ16นิ้วนะครับตัวนี้ดูภายในกันหน่อยเบาหนังครับสีออกน้ำตาลนะครับนี่นี่นะครับสวยเลยมีกล้องหน้าให้ด้วยคันนี้นะครับ เบาะนี่หนุ่มเก็บงงเก็บงานให้นะครับแซมสปาให้นะครับอันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไรนะครับพวกริ้วรอยตรงเนี้ยสติกเกอร์เนี่ยแซมก็จะมีการลอกให้นะครับมาดูกุญแจรีโมทครับสองดอกครบค,รบค,รบครันไปเลยนะครับ<า>เลขไมกันดีกุลานี่ครับเลขไม่ 53 0 0มนะครับไม่แท้แน่นอนครับแซมมีประวัติการเข้าสู่ให้ลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้าอยากดูนะครับแซมมีให้แน่นอนนะครับมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันนี่นะครับวิทยุนะครับซมขยายก่อนนี่นะครับก็มีช่องเสียบ cd นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว USB อ่ไม่แค่เอ่อ3.5มิลครับ AUX แล้วก็ USB นะครับแอร์ Air อยู่ด้านนี้นะครับ12โวลต์นะครับสำเนาเล่มรถปี2018นะครับ125แรงม้านะครับลำดับที่1อาคาเน่แคปปิตอนนะครับผมมีกล้องน้าให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับห้องเครื่องยนต์นะครับอาจจะแคบนิดนึงนะครับมานี่ห้องเครื่องนะครับมาดูคานกันก่อนเลยนะครับมืดนิดนึงแต่ว่านี่จะมีไฟฉายให้ด้วยนี่นี่ครับดูน็อตคานนะครับนี่ยังไม่ขยับเลยนะครับนี่นะครับดูหม้อน้ํานี่หม้อน้ําเละดำดำ นี่คือเดิมๆนะครับนี่ครับเล,ะเละเอะๆดำๆมันดำมืดหน่อยอาจจะดำสอง 2. นี่ครับตามการใช้งานปกตินะครับตามการใช้งานอันนี้คือเดิมๆนี่ครับคานเดิมนะครับอืมอดูน็อตฝากระโปรงะลองไฟกันเดิมๆครับผมนี่มีโลโก้โตโตยต้าอยู่เดิมๆครับ าดูฝั่งอีกฝั่งกันบ้างนะครับให้ดูนี่ครับเด,เดิมครับผมแล้วก็ตรงฝาหน้าตรงเนี้ยน,นะครับเดิม,ดมับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับตรงเนี้ยลูกค้าสามารถเอาเล็บจิกเข้าไปได้นะครับถ้านุ่มๆเนี่ยคือฝากโรงหน้าเดิมๆแน่นอนนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนกับ มันจะสู้มือสู้นิ้วหน่อยนะครับเรียบจิกนะครับนุ่ๆนี่นน่คือเดิมๆนะครับห้องเครื่องแซมจะจัดการล้างให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับรถจากทกอแซมลอกให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมปี2018เลขไม้ห้าหมื่านะครับ ราคา5 0 0 0 0 0อ่าไม่ใช่ครับราคา40 49,0 0บาทครับผมราคา4 4 9 0 0นนะครับปี2018เครื่องยนต์1น g 4งจ0 4 0นนงินสดละ่ะเอา,าราคานี้ไปเลยครับ449,000บาทไม่มีเก็บแบ,บตดใดๆเพิ่มเติมนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากที่จะเช่าซื้อสามารถจัดเต็มไปเลยดอกเบีย้ยตอนนี้ของแซมเริ่มต้น2.99นะครับ ผ่อนนาน,นาสูงสุดได้ถึง7ปีหรือว่า84เดือนไปเลยนะครับแต่ลูกค้าต้องมีประวัติเครดิตนะครับผ่นอนบ้านบัตรรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีไดาช้า1ปีขึ้นไปนะครับรับดอกเบี้ยไปเลยครับ2.9 9ผ่อนนาน,นาสูงสุด84งวดนะครับย้ำคราคาครับ449,000บาทนะครับปี18ไม่ห้0 0มนะครับ ของหายากครับหลุดจองแซมรีบมาแนะนําเลยสนใจจะเข้ามาดูรถโทรหาแซมได้เลย0863543692นะครับขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ0863543692นะครับผมขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ